อุ้ยสวัสดีค่ะขออนุญาตเข้าไปหน่อย
ชี้หน้าชี้ตา
พอดีรถมาพอดี
ชี้หน้าชี้ตา
คะ
ชี้หน้า
ดีมาก
อืม
ระวังมอเตอร์ไซค์
อ๋อไม่เป็นไร ได้ได้มอไซค์ รถรถเขาเลี้ยวด้วยป่ะ รถเขาเลี้ยวหรือเขาเข้าข้างใน อ๋อ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี อ๋อนี่
ใครครับเนี่ยใครครับเนี่ยใครครับ
เธอมาประจานความผอมฉัน
ใครครับ ครับก็เห็นไหมว่าผมดูดูดีๆผมอ้วนไหมพี่พี่อ้อย
ชิดผอมค่ะ
เออเห็นไหมเออต้องบอกอย่างนั้น
ผอมมาก ผอมเหมือนกุ้งกิโลหนึ่ง
<laughs> ขอมันกุ้งกิโลนึง
เป็นจังใดบ้าง
หายากแท้เดี๋ยวนี้
โอ้พี่เพิ่งจะมารับจ็อบอยู่นี่
อ๋อครับ
เมื่อก่อนทำงานอยู่ไอ้สมิติเวช
อ๋อค่ะ
พยาบาลแล้วลาออกมารับเองมันได้ดีกว่า
ค่ะ อ๋อก็คือมารับเข้า
อ๋อ
มันได้ดีกว่า
คือ จี พี เอส มันให้ไปฝั่งโน้นจะปีนกำแพงข้ามมานี่
ใช่ใช่
และอันนี้นี่คือออกทางเดิมหรือว่าไปทาง
เนี่ยก็ออกทางเดินตรงนี้เป็นทางตัน
เป็นทาง
อ๋อข้างตัน
ทางตัน
เป็นยังไงบ้างคะเจอชิดปากซอยตัวเป็น
ขี้โพ่
ผอม ผอม
ขี้โพ่
แต่เอ๊ะบ่มีเด้
คอมเมลสุดยอด
<laughs> ขาแมวสุดๆอ่ะ
วันนี้ไปแกล้งใครมามั่งถาม
ต๋อม
ๆตอมต่อมต้อมต้อมต่อม
พี่หนุ่ม เอ่อตำต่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 ำแล้วก็พี่หนุ่ม
เหรอ
อืม
ค่ะ
ในอันไหนตัวใหม่
แล้วก็พี่อ้อยนี่แหละ
อันไหนตัวใหม่
ฮะ
อันไหนตัวใหม่
ตัวไหมเดี๋ยวตีท่านได้ออกอยู่มาคุยงานซื่อ
วันนี้มาตามตัวเก่าถามที่ถามผลิตภัณฑ์
เดี๋ยวพี่อ้อยจะส่งไอ้นั่นไปแล้วให้ชิดส่งไปให้แม่พี่เด้อ
ๆอ๋อได้ครับ
รูทินรูทินแซดอะตอนนั้นเคยสั่งไปตั้งนาน
รูทินแซ่
อันนี้นี่นี่คือโน่นนะครับมันติดต่อซื้อขายกับทางโน้นเลยครับผม
แบบแม่
สั่งผ่านชิดเลยค่ะแม่ทานแล้วเป็นไงบ้างคะลู
ทางนี้ไม่ค่อยว่างเลยทางนี้ไม่ค่อย
แม่ก็บอกโอเคอยู่แล้วช่วงแบบพักหลังนั้นเราไม่ค่อยได้กลับบ้านไงมันติดโควิดแล้วหนูก็ไปอยู่เออโรงพยาบาลสนามอยู่
ทินแซ่ ค่ะ
บางนา
ค่ะอ๋อ
หกเดือน
ค่ะแล้วแม่ตาเดิมทีตาแม่เขาเป็นยังไงอ่ะ
มารับ กว่าตาแบบเหมือนจะลอกไงแต่ไม่ได้ลอกแล้ว
มีไฟอ่ะ อ๋อ อ๋อเพราะทานตัวนี้ไม่ได้ลอกเหรออ๋อจริงเหรอคะ
อืมก็หมอเขานัดไปลอกแล้วไง
ฮะ อะไรนะ
ทานลูทีนแล้วไม่ต้องลอก
หมอเขานัดไปลอกตาเรียบร้อยแล้วแต่พอกินไปสั่งไปกล่องนึงใช่ไหม
อืม
ค่ะ
กล่องนึงแกบอกเออมันดีขึ้น
อืม
อ๋อ
มันดีขึ้นบอกเลยถามว่าแม่กินอีกไหม
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
อืมแม่ก็กลัวเปลืองลูกอะเนาะ
กลัว
แต่ลองทานต่อเนื่องดูนะคะมันก็จะทำให้ดีขึ้น
ไม่สิจ้องเลย
เอาจ่องผลิตภัณฑ์ลูทินแซ่บ
<chuckles> คือคือวันนี้มามาเยี่ยมมาเยือนกันเนาะเพราะว่าชิดเขาอยากจะมามิตเอ่อพบ
อืมค่ะจ้า
ผมผมว่าง
เอฟซี
โอ้ยคุณกิ้งลูก
เมื่อนี้ว่างปวดขี้ป่ะครับผม
ชิด ก็เลยเอา
<laughs> พี่อ้อยปวดขี้ป่ะครับ
แว่นนะคะกับแมสมาฝากนะคะ
อ๋อ ก็ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับพี่อ้อยพี่อ้อยพี่อ้อยรัตนา แอล เอ ตัวเป็นๆนะครับ แอล เอ ที่ย่อมาจากร้อยเอ็ดนะครับ
อันนี้ฝาก
ขอบคุณค่ะ
แมสกับแว่นให้พี่อ้อยนะคะ
ค่ะ ส่งไปให้แม่
ขอบคุณสำหรับรีวิวดีๆด้วยนะคะที่พูดถึงว่าลูทินแซดทานแล้วดี
ส่งไปให้แม่จ้า เออจริงจริงจริงยอมรับว่าอันนี้ไม่ได้โฆษณานะเรื่องจริงแม่
ค่ะค่ะค่ะ
จากหมอนัดสองเดือนจะผ่าตาใช่ไหมไปลอกลอกตาครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
พอกินปุ๊บแม่บอกว่าไม่ต้องละน้ำตาก็ไม่มีละคือปกติก็จะเป็นตาแห้ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
แม่ก็จะเป็นคนที่ตาแห้งแล้วสายตาแกเป็นคนสายตายาว
จ้ะ อ๋อค่ะ
ตอนนี้ปกติละ
อืม
ปกติก็คือใส่
มองได้ไม่ต้องใส่แว่นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ได้แล้วแล้วไปหาเก็บดอกดอกพุดเขาย้ายแล้วมาเก็บดอกพุดร้อยมาลัยขาย
อืม ค่ะ อ๋อร้อยมาลัยได้แล้วจากที่มองร้อยมาลัยไม่ค่อยชัด
อืม จากปกติใส่แว่นใส่แว่นแบบหนาตึกเลยนะ
จริงเหรอคะ
เดี๋ยวนี้แกไปเก็บดอกพุดตามบ้านดูที่บ้านปลูกดอกพุดห้าต้นแล้วแก
ค่ะ
มันอย่างดอกพุดดีที่ตาเพิ่นบ่เนาะ
ก็เก็บดอกพุด เอาแล้วเก็บดอกพุดห้อยขายเด้
<laughs> ค่ะ
เออครับผม
อเถอะยาย
อ๋อ
ถ้าไปบ้านจะเห็นเลยแม่ก็จะรอดอกพุดขาย
อ๋อจากที่เมื่อก่อนต้องใส่แว่นเวลาร้อย
เดี๋ยวนี้ดีแล้วดีแล้วแกบอกว่าก็เลยถามหนูว่าจะเอาอีกไหมจะสั่งให้พอแกเห็นราคา
ดีแล้วใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ ได้ค่ะอุ๊ยดีใจค่ะเพราะถ้าเกิดเอ่อลูกค้าตอบรับว่าทานแล้วดีพี่ก็ดีใจเนาะ
<laughs> ดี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 จริงๆไม่ได้ดีไม่ได้ดีธรรมดา
ค่ะก็เลยต้องขออนุญาต มาถามกับตัวเป็นๆ
<laughs>
<laughs> เกรงใจเลยนะเนี่ยต้อง
ไม่เป็นไรเพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยได้กลับบ้าน
ตามมา ค่ะอ๋อ
ช่วงโควิดยิ่งแล้วใหญ่เลยไม่ได้กลับบ้านแล้วก็ช่วงที่ไปอยู่ที่บางนาน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจ้างไปดูแลคนติดโควิด
นี่
ก็ไป
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
จ้ะไปดูอีตรงบางนาหกเดือน
ไปเฮ็ดหยังหกเดือน
เอาก็ถือว่าไปดูแลคนติดโควิด
อ๋อ
เออแล้วนี่เข็มเข็มสามได้ยัง
ยังยังท่าพี่อ้อยอยู่
อ่าโหลดหมอหมอพร้อมไป
โหลดแล้วครับ
ก็อันนี้นะคะเป็น
เออหมอพร้อมแล้วเนี่ยไปเลยได้ทุกโรงพยาบาล
ได้รับหรือยังคะตัวนี้
ยังเลย
ยาสีฟันเอาไว้ลองใช้ใช้ก่อนพี่ยังไม่ได้ขายนะคะ
อุ๊ยเอาไว้ลองทานก่อน
<laughs> เอาไว้ลองเอาไว้ลองใช้ก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวสเปรย์นะคะเอาไว้
อ๋ออ๋อค่ะ
test ดูก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พี่จะเปิดแข่งกับผลิตภัณฑ์ของชิคเขา
อืม
<laughs> ตัวยาสีฟันกับสเปรย์เนาะลองลองใช้ดูก่อน
ชิด
ครับ
นี่เอาไอ้นั่นไหมอีออนไหม
อะไรนะ
รับอีออนไหม
ข่อยสิบ่ขายให้เจ้าก็ญ้อน
อีออนก็ได้เพชร
<laughs> ข่อยเลือกขายข่อยเลือกขาย
เพชรชอยก็ได้
โอ้ยก็เกินไป
พร้อมเพย์ก็มี
โอ้
คนละครึ่งก็ได้
คนละครึ่ง <laughs>
นั่น
คนก็คนละครึ่งเขาก็ได้สามพัน
สั่งกับเพิ่นเด้อตัวแทนข่อย
<laughs> โอ้ยเราบ่มี
ตัวแทนข่อยสั่งเพิ่นสั่งเพิ่น
<laughs> วันนั้นชิด
จ้ะที่ไหนคะ
ยิ ที่พี่ไปหาแล้วตัวเองไปไหนอะ
ไป ผมบ่ได้อยู่ ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่
เออ
เขาไปที่กกอก
ไปกก
อ๋อไป
พี่เขาไป
อกไป
กกอกมา
กกอก
แก้บนที่ไอ้วัดวัด
เมื่อไหร่คะ
เมื่อต้นปีพี่
ที่ มุกดาหาร นี่มาเร็วๆเนี่ยเดือน
เออ
ไปวัดไหนคะ
มหันเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ที่อยู่มุกดาหารที่เป็นวัด
เอา
อ๋อ
ประจำวันอะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวผมรับโทรศัพท์กัน
วัดประจำวัดประจำวันเกิด
ค่ะ
ว่าไงครับ
พอดีหนูเกิดวันพุธไงแล้วก็ให้ไปที่นู่น
ค่ะ ค่ะ เกิดวันเดียวกัน
อืม
เอ้า
เกิดวัน
พี่
ค่ะ
พุธกลางคืน
โทรเหรอ
ค่ะ <chuckles>
ก็เลยต้องไปไปนู่นเขาบอกให้ไปแก้บนไปบูชาที่นู่นพระ
ค่ะ ค่ะ
เอเป็นพญานาคอะ
อ๋อค่ะ
พญานาคองค์ที่ยืนสูงที่อยู่มุกดาหารอะ
อ๋อวัดเอ่อเอ่อ
จำชื่อวัดไม่ได้
วัดสุทธิอะไรนะวัดอะไรนะ
วัดสุทธิเออนั่นแหละแต่เป็นเฉพาะวัด
วัดที่นินไปชื่อวัดอะไรนะ
วัดป่าสุทธาวาส
วัดป่าสุทธาวาสนะ
เฉพาะวันพุธนะ อยู่ที่นั่น
อ๋อนั่นไม่ใช่ไม่ใช่คนละที่
เพราะที่เป็นองค์สีน้ำเงิน
เขียว น้ำเงิน
น้ำเงินสูงสง่าเลย
อ๋อวัดมโนรมวัดป่ามโนรมใช่ไหมคะที่มุกดาหาร
ใช่ แล้วหนูก็ไปแก้บนที่นั่น
ค่ะ
พอแก้บนเสร็จก็เลย
อ๋อเดี๋ยวพี่ต้องไปบ้างแล้วเพราะว่าพี่ก็วันพุธ
ก็เลยไปหาชิดไง เลยไปหาหญิงชิดหญิงชิดออกไปไหนก็ไม่รู้
<laughs>
หญิงชิดก็อยู่ เอ๊ะ วันนั้นผมไปไหนอ่ะ
ชิดไปกับลุง
ไปกับลุงเข้ากรุงเทพกรุงเทพ
เขาไม่ไม่ได้เข้ากรุงเทพเพิ่งไม่ได้เข้า
อ๋อ
เออ
กรุงเทพ เมื่อต้นเดือนที่แล้วนี่ที่กลับบ้านไป
เมื่อต้นเดือนที่แล้ว
ไปวันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเราไปไหนกัน
ไม่อยู่ชิดไม่อยู่
เราก็ทอดกฐินไงสิบเอ็ดอ่ะ ช่วงวันที่สิบเอ็ด
ไม่ใช่ต้นเดือนที่แล้วต้นเดือนต้นเดือน
เดือนตุลาเหรอ
ตุลา
จำไม่ได้แล้วค่ะไปเยอะค่ะ
เราเก็บเสียงกัน
ไป
หยุดกัน
ไปตอบพี่น้อง
ฮะ
ยอมลงติดติด ไวไฟ ให้หมามีเลยให้หมามีบอก
เพื่อดูชิดปากแปร
เออแม่บอก
โหสุดยอดดีๆครับ
เดี๋ยวแม่ก็จะได้เห็นลูกสาวตัวเองแล้วในช่องชิดปากแปร
แม่บอกว่ามันปากประแดก
<laughs> มันปากประเดี๋ยว
มันปากประแดก
<laughs> ที่แม่ฉันว่าเธอปากประแดกคุณป้าอย่างสมมติปากประแดกแท้
เออ เออ
ปากประแดกปากปลาร้าน่ะเหรอ
ปากปลาร้า
คน คนปากประแดกว่าซั่นวะโอ้ยให้แม่นำข้อยดีๆก็บ่ได้เนาะแม่เนาะ
ปากประแดก
<laughs>
ไม่แม่แกดีขึ้นดีขึ้นจริงๆดีขึ้นมากเลยก็
ค่ะ อืม
ส่วนพักหลังก็จะสั่งชาชาในตัวเองกิน
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ผมก็วิ่งได้แล้ว
วิ่งได้แล้ว
รูทีนแซดไปทั้งสามกล่อง
อ๋อแต่ยังไม่ได้เก็บ
ครับ
โอ้ยกล่องเดียวก็รู้แล้วแม่
ตังค์เลยอะค่ะ
อ๋อยังไม่ได้เก็บตังค์เลยครับ
ก็กินนะ
หักจากค่าคอมเนาะ
หักกับค่าคอมเลยครับผม
เออกล่องเดียวก็รู้แล้วกล่องเดียวแม่แกกินแบบ
ใช่ค่ะ
ไม่คือรอบก่อนนี่แกกินไป แล้วแกไม่เอาอีกไง แต่ทีนี้แกอยากกินอีกไง
แม่ก็ แม่หนูกินช่วงเดือน
แกบอกว่าเดินแล้วมันไม่ล้ม
อืม
ช่วงเดือนสิงหา
ค่ะ
เออเดือนสิงหาไม่ใช่สิงหาปีที่แล้วนะไม่ใช่ปีนี้นะ
มี ค่ะ
สิงหาปีที่แล้วที่แกกิน
มีหลายท่านนะคะที่ทานแล้วบอกว่าหมอนัดแล้วหมอบอกว่าไม่ต้องลอกแล้ว
หมอนัดพาหมอนัดผ่าลอกตานัดลอกตาครั้งที่
อืม ค่ะ
คือวันเนี้ยว่าจะไปเซอร์ไพรส์ชาวบ้านเขา
หนึ่ง
เซอร์ไพรส์ได้คนเดียว
ใส่
ต๋อม
ตอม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 
เออ นอกนั้นพี่นุ่มไปพ่อพี่นุ่มเอา
พี่นุ่มคือผอมแต่คะ
ขอ
พุงปฏิ
<laughs> อันนี้ฝากบอกพี่หนุ่ม อันนี้ฝากบอกพี่หนุ่มใช่ไหม
พี่หนุ่มขาทำไมผอมจังเลยคะ
<laughs> เดี๋ยวพี่หนุ่ม
ถ้ายืนคู่กับชิดนะ
พี่หนุ่มก็จะบอกว่า อ๋อ พอๆกัน
เออช่วงที่อยู่บางนาเนี่ยกินแบบสารพัดกินเลย
พี่หนุ่มบอกว่าชุดทหารแกหด
อ๋อ ชุดมันโหด อ๋อเหมือนกันเหมือนกันกับชุดที่ผมที่อยู่กกอกนะ
คือมันโหด พอๆกันกับพี่นาที
แฟบ เออ แฟบมันโหด
พอๆกับพี่นาที
แฟบ
น่าพี่นาทีน่าจะแซง
แฟบบดีครับ
<laughs> เท่าที่พี่อ้อมเห็นด้วยตาแล้ว
นั่นแหละที่ไปกกอกอีก
เดือนหน้า
เดือนหน้านะครับเปิดตัวผลิตภัณฑ์
เดือนหน้า วันที่วันที่ยี่สิบห้าไปเชียงใหม่
อ๋อ
เปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับ
เที่ยว
อย่าลืมนะครับผม
วันไหนที่เท่าไหร่บอก
วันที่ยี่สิบห้าครับ
ไม่ใช่เดือนหน้าไม่ใช่เหรอ
ก็ ก็เดือนหน้า
ก็ธันวาเดือนหน้าเดือนหน้าพวกหนูจัดทีมกันไปเที่ยวเชียงใหม่
อ๋อธันวา
นั่นแหละก็
จ้า
วันที่พี่ พี่อ้อยขึ้นเชียงใหม่
ไปที่ที่กลุ่มพยาบาลเองสมิติเวชเขานัด
อืม
อ๋อ
กันเขานัดกันไปที่เชียงใหม่
แม่นบ่ ไปน้ำในสัตว์
ไปที่ละ
จะได้ไปเปิดตัวอยู่เชียงใหม่
เออดีไหมเออเนาะ
ไปเชียงใหม่ไป
เดี๋ยวไปเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่เชียงใหม่
แล้วก็จะไปอยู่แม่ห้องสอนสองคืน
อ๋อ
อ๋อ
ไปแม่ฮ่องสอนสองคืน
แม่ฮ่องสอน
ปังอุ้ง ปังอุ้ง
ปางอุ๋งไปดูห่านกันเนาะอ๋อหงส์
อืม เออ หง
หงส์หงส์หรือห่านนะ
เพราะว่าพวกหนูจะจะไปกันทุกปีจะจะซื้อของ
อืม
นอน
ไป
ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะ
เต็นท์หรือเปล่าคะหรือว่าเข้าไปพัก
มันจะเป็น
ครับสวัสดีครับ